อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 995 วิญญาณ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเพียงกระพริบตาซือถูหนานก็พักอยู่บนดาววิญญาณวารีถึง2 เดือน ในวันนี้ขณะที่ค่ายกลเหนือสำนักชะตาสวรรค์เปิดขึ้นเทียนหยุนส่งคำเชิญชวนด้วยตัวเองเซียนเฒ่าที่มีคุณสมบัติเข้าดินแดนวิญญาณปีศาจทั้งหมดต่างก็ได้รับการเชิญชวน ในอีก10 วันดินแดนวิญญาณปีศาจจะเปิดขึ้นและเราจะเข้าไปในถ้ำเทพคำเชิญชวนนี้มีอยู่บรรทัดเดียวแต่เกิดพายุรุนแรงขึ้นท่ามกลางคนที่ได้รับสารเชิญความจริงแล้วเรื่องถ้ำเทพในดินแดนวิญญาณปีศาจนั้นไม่ได้เป็นความลับในหมู่เซียนเฒ่า ส่วนใหญ่รู้เรื่องไม่กี่อย่างและบางคนคาดเดาว่ายังมีเทพที่มีชีวิตอาศัยอยู่ข้างในด้วยคนส่วนใหญ่คาดการว่าเทพคนนี้อาจจะเป็นจักรพรรดิเทพฉิงหลิน อย่างไรมันก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นไม่มีหลักฐานใดเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งหมดแต่แค่นี้ก็ทำให้หัวใจเซียนเฒ่าเต้นเร็วและเลือดลมสูบฉีดได้แล้ว มีสมบัติเทพและวิชาเทพจำนวนมากอยู่ในถ้ำเทพแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เหล่าเซียนเฒ่าให้ความสนใจมากที่สุดสิ่งที่ทำให้พวกเขาตื่นเต้นจริงๆก็คือเทพที่น่าจะมีตัวตนอยู่ข้างใน หากคนข้างในเป็นจักรพรรดิเทพฉิงหลินจริงๆเขาคือเทพที่แข็งแกร่งที่สุดท่ามกลางแดนสวรรค์4 แห่งซึ่งพวกเขาอาจจะค้นพบความลับในการบรรลุขั้นที่3บนร่างซึ่งเป็นสิ่งที่เหล่าเซียนเฒ่าเช่นเทียนหยุนให้ความสนใจ จากการสำรวจมานานเซียนเฒ่าบางส่วนได้รับข้อมูลจำนวนมากว่าฉิงหลินอยู่ข้างในถ้ำจริงๆเรื่องที่ฉิงหลินไม่ตายจากการล่มสลายของแดนสวรรค์แสดงให้เห็นว่าระดับบ่มเพาะเขาแข็งแกร่งแค่ไหน แม้จะไม่ได้ถูกสังหารเขาก็บาดเจ็บสาหัสดังนั้นจึงต้องหาสถานที่ปิดด่านฝึกตน สัญญาณทั้งหมดนี้ชี้ไปที่ถ้ำเทพในดินแดนวิญญาณปีศาจการจะสามารถเข้าสู่ถ้ำอดีตจักรพรรดิเทพที่แข็งแกร่งที่สุดได้ และจักรพรรดิเทพนั่นยังไม่ฟื้นฟูจากการบาดเจ็บสาหัสดี แรงกระตุ้นแบบนี้ทำให้เหล่าเซียนทรงพลังตื่นเต้นมหาศาล ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากเข้าสู่ดินแดนวิญญาณปีศาจหลายครั้งพวกเขาแทบจะมั่นใจว่าคนที่อยู่ในถ้ำเทพยังไม่ฟื้นฟูดี ตอนที่เทียนหยุนส่งสารเชิญชวนหลิงเทียนโฮก็ออกมาจากส่วนลึกของดวงดาวเขามีความทะเยอทะยานของตัวเองด้วยจึงได้ส่งสารเชิญชวนออกไปเช่นกันและรอให้สหายมาถึงทันใดนั้นมีเซียนจำนวนมากรอบดาวเทียนหยุนส่วนใหญ่มาจากดาวเคราะห์เซียนดวงอื่น มีน้อยคนได้รับเชิญมาและมีหลายคนไม่ได้รับเชิญ การทำให้คนนอกไม่รู้เรื่องนี้ด้วยไม่มีทางเป็นไปได้ อย่างไรเสียตอนนี้การต่อสู้ระหว่างฝ่ายทุกชั้นฟ้าและฝ่ายพันธมิตรเซียนก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเกิดต่อสู้เล็กๆชิ้นตลอดเวลาและบางครั้งก็นำทางไปสู่การต่อสู้ขนาดปานกลางเป็นผลให้มีเซียนแข็งแกร่งมาได้ไม่กี่คน ยิ่งไปกว่านั้นเทียนหยุนมีสถานะเป็นถึงผู้อาวุโสของพันธมิตรเซียน จึงทำให้เซียนทรงพลังบางคนไม่กล้าเข้ามาหาผลประโยชน์ในกระแสทานแห่งปัญหานี้10 วันผ่านไปอย่างรวดเร็วเหล่าเซียนรวมตัวกันที่ทางเข้าแล้วพอมาถึงก็มีคนอีกมากปรากฏที่นี่ แม้กระทั่งเหล่าเซียนภายในระยะของดาวเทียนหยุนก็เข้ามา พวกเขาหวังจะใช้โอกาสนี้หาผลประโยชน์จากดินแดนที่เปิดขึ้น พอถึงวันที่10เทียนหยุนก็มาถึงเขาก้าวผ่านความว่างเปล่ามาด้วยตนเองเทียนหยุนชุดขาวดูท่าทีสงบนิ่งเส้นผมสีเทาพลิ้วไหวด้านหลังทำให้ดูเหมือนเทพจริงๆ อีกทั้งยังมีตรีศูลสีดำดุจหมึกเบื้องล่างฝ่าเท้าทุกก้าวของเขาจะก้าวไปบนตรีศูล เหล่าเซียนทุกคนที่รู้จักเทียนหยุนดีจะรู้ว่าหาได้ยากมากที่เขาจะใช้สมบัติเขาสามารถสั่นสะเทือนโลกได้เพียงแค่ใช้วิชาเทพมากมายของตนเอง วินาทีนี้ยามที่สายตาทุกคนจับจ้องไปบนตรีศูลใต้ฝ่าเท้าเทียนหยุนพวกเขาก็ตื่นตะลึง
อย่างไรก็ตาม
ไม่มีใครพูดเรื่องนั้นและเคลื่อนที่ออกห่างตอนที่เทียนหยุนมาถึงเหนือทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออก เบื้องล่างเทียนหยุนคือทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกตรงนั้นมีวังวนที่ไม่มีพลังดึงดูด มันคือประตูสู่ดินแดนวิญญาณปีศาจ การปรากฏตัวของเทียนหยุนทำให้รอบด้านเงียบเสียง หวังหลินสีหน้าเป็นธรรมชาติมิอาจบอกได้ว่าเขากำลังคิดสิ่งใดอยู่เขาจ้องมองไปยังทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกราวกับกำลังครุ่นคิด หลังจากนั้นไม่นานพลังดั้งเดิมผันผวนออกมาจากไกลเหล่าเซียนเฒ่ามาถึงทีละคน หนึ่งในนั้นคือชายชรานั่งบนน้ำเต้าตอนที่หวังหลินกลับมา เบื้องหลังชายชรามีคนจากสำนักตัวเอง9 คนเขาลอยเหนือทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกและคำนับต่อเทียนหยุนเทียนหยุนยิ้มและพยักหน้าไม่คุยอะไรกันหลังจากนั้นผ่านไปอีก15 นาทีชายชราอีกคนก็ปรากฏก้อนเมฆสีแดงปรากฏออกมาไกล ก้อนเมฆแดงนี้ถูกสร้างขึ้นจากวิชาเซียนมันจึงไม่แปลกที่จะปรากฏขึ้นในอวกาศสตรีวัยกลางคนสุดสวยยืนอยู่บนก้อนเมฆแดงสตรียาววัยงดงามอีก4 คนติดตามนาง มีนางคนหนึ่งที่เชิญชวนหวังหลินก่อนหน้านี้พวกนางหน้าตาเหมือนเดิมจากคราวที่แล้ว มีคนหนึ่งสวมชุดสีชมพูมองไปรอบๆราวกับกำลังหาบางอย่างนางคือคนที่หลิงเทียนโฮคาดว่าจะเป็นเซียนสตรีฟ้ากระจ่างจากนั้นก็มีเซียนเฒ่าอีกหลายคนโผล่ออกมาแม้จะถูกเรียกว่าเซียนเฒ่าแต่มีระดับขั้นส่องสวรรค์เท่านั้น หลังจากพวกเขามาถึงก็กระจายตัวพูดคุยกับเหล่าสหาย ส่วนมากไม่ได้เป็นเซียนบนดาวเทียนหยุนพวกเขาเป็นกลุ่มเล็กๆหรือมาด้วยกันเอง แต่ทั้งหมดก็มองไปที่วังวนยักษ์เหนือทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกเป็นพักๆในไม่นานเสียงหวีดหวิวดังขึ้นและลำแสงสีทองหวีดผ่านรวมตัวกันเหนือทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกขณะที่ลำแสงเคลื่อนตัวทั้งดินแดนคล้ายจะโดนลำแสงนี้ห่อหุ้ม ลำแสงสีทองทั้งหมดรวมตัวกันปลดปล่อยแสงกระพริบเจิดจ้า คนผู้หนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากลำแสงสีทองเส้นผมยาวพริ้วไหวไร้สายลมเขามีร่างใหญ่และดูเหมือนเทพสงคราม อายุราวๆ40 ปีใบหน้าเด็ดเดี่ยวดวงตาดุจสายฟ้าเพียงแค่มองเขาก็คงทำให้ตกตะลึงแค่ยืนอยู่ที่นี่เขาก็ปลดปล่อยกลิ่นอายองอาจออกมาแล้ว รอบด้านมีเหล่าเซียนทรงพลังจำนวนมากแต่เมื่อพวกเขาเห็นสายตาของคนผู้นี้ก็ไม่ได้ที่จะก้มศีรษะลงเขาสวมชุดคลุมสีม่วงเซเบลสามตานอนอยู่บนไหล่สายตาเป็นประกายมองไปรอบๆโดยไม่แยแส จังหวะที่ชายชุดม่วงปรากฏเทียนหยุนเงยศีรษะขึ้นและขมวดคิ้วเล็กน้อยชายชราบนน้ำเต้าเปลี่ยนสีหน้าและมืดมน ชายชุดม่วงยิ้มออกมาสหายเซียนเทียนหยุนเราไม่เจอกันมาหลายปีวันนี้ข้าถูกชวนมา หวังว่าจะไล่ทันสหายเทียนหยุนได้บ้าง ผู้อาวุโสซุนสุภาพเกินไปแล้วเทียนหยุนมองเขาอย่างสงบนิ่งเซเบิลดวงดาวบนไหล่ชายชุดม่วงมองไปรอบๆด้วยสายตาแห่งปัญญามันเกาหน้าตัวเองเป็นพักๆหลังจากชายชุดม่วงปรากฏขึ้นไม่นานปราณกระบี่ก็เริ่มปรากฏออกมาไกลแสงปราณกระบี่ระยิบระยับเต็มไปทั่วท้องฟ้าจากนั้นกิเลนแดงก็ปรากฏเหนือเส้นขอบฟ้า ชายชราร่างผอมนั่งอยู่บนหลังกิเลนส่งเสียงหัวเราะดังขึ้นก่อนที่เขาจะมาถึงพี่ซุนเร็วยิ่งระหว่างทางข้าสงสัยอยู่ว่าพี่ซุนจะมาไหม ชายชุดม่วงยิ้มและเอ่ยขึ้นเมื่อเซียนกระบี่ส่งคำเชิญข้าก็ต้องมาเป็นธรรมดาไม่ใช่แค่ข้าหรอกแต่คนผู้นั้นก็ตอบรับคำชวนเจ้าด้วย ดวงตาเซียนกระบี่หลิงเทียนโฮส่องประกายและเกิดความปิติยินดีอย่างรวดเร็วณเวลานี้ในดินแดนวิญญาณปีศาจเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ขึ้น ดินแดนวิญญาณปีศาจถูกแบ่งออกเป็น9แคว้นทว่ามีเผ่าหนึ่งเรียกตัวเองว่าเผ่าหลอมวิญญาณได้กลายเป็นขั้ว ว่าอำนาจใหม่ระหว่างแคว้นปีศาจอัคคีและแคว้นปีศาจฟ้า เผ่าพันธุ์นี้ก้าวร้าวมากหลังจากกลืนกินคนไปมากมายพวกเขาก็กลายเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งภายในสองแคว้น มีชนเผ่าหลายล้านคนและใหญ่พอจนแม้แต่สองแคว้นยังหวาดหวั่นทว่าเรื่องน่าประหลาดก็คือเหล่าปีศาจโบราณไม่ได้ต่อต้านเผ่าพันธุ์นี้ทุกคนจึงงุนงงสับสน สิ่งที่กองทัพของสองแคว้นหวาดกลัวมากที่สุดคือสมาชิกของเผ่าแทบทุกคนจะสามารถใช้วิชาอันทรงพลังได้พวกเขาจะนำธงผืนใหญ่ออกมาและมีวิญญาณมากมายโผล่ขึ้น จากนั้นรวมตัวกันกลายเป็นอสูรวิญญาณกลืนกินฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกผู้นำที่มีพลังอันน่าอัศจรรย์ ยิ่งคนที่ชื่อฉือซานผู้รวบรวมดวงวิญญาณมาฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งและมีพลังอำนาจพอจะเผชิญหน้ากับแม่ทัพปีศาจ อีกทั้งยังมีหัวหน้าเผ่าโฮหยางหัวผู้มีธง99 ผืน หากเขานำออกมาจะสามารถอัญเชิญดวงวิญญาณนับร้อยล้านดวงถือเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวยิ่ง แม้ผู้คนของดินแดนวิญญาณปีศาจจะแตกต่างจากเหล่าเซียนความเร็วการบ่มเพาะของแต่ละคนไม่สามารถเทียบกันได้ การพัฒนาของเผ่าหลอมวิญญาณนั้นรวดเร็วเกินไปพวกเขาดูดซับดวงวิญญาณจำนวนมากตลอดหลายปีเผ่าหลอมวิญญาณแตกกิ่งก้านสาขาไปทั่วทั้ง9แคว้นพวกเขาสอดแนมการสู้รบโบราณทุกสนามทุกการรบระหว่างสองแคว้นและสงครามทั้งหมดระหว่างเผ่าอื่นในรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมา วันนี้เผ่าหลอมวิญญาณเกือบทุกคนจากบ้านของตนเอง สมาชิกหลายล้านถือธงมุ่งหน้าเข้าหาแคว้นปีศาจอัคคี มองไกลๆนี่มันคือฉากเหตุการณ์ที่น่าจับตามอง ข้างในแคว้นปีศาจอัคคีไม่มีปีศาจโบราณอยู่และในหลายร้อยปีที่ผ่านมาแคว้นแห่งนี้ก็แตกเป็นเศษเล็กเศษน้อย เดิมทีมันถูกแคว้นปีศาจฟ้าครอบครองแต่เนื่องจากสูญเสียอย่างหนักและไม่สามารถฟื้นฟูได้ในเวลาอันสั้นท้ายที่สุดแคว้นปีศาจฟ้าก็ทำได้แค่เพียงล้มเลิก จึงทำให้เผ่าหลอมวิญญาณได้โอกาสหลังจากการต่อสู้หลายร้อยปี โอหยางฮัวและฉือซานพร้อมกับเหล่าผู้นำเผ่าหลายคนเริ่มต่อสู้กับแคว้นปีศาจอัคคีภายในกองทัพขนาดใหญ่มีรูปปั้นสีดำถือด้วยคนมากกว่า10 คน สมาชิกเผ่าหลอมวิญญาณทั้งหมดมองรูปปั้นด้วยความเคารพนับถือ หลายร้อยปีที่ผ่านมานี้ไม่มีใครลืม ไม่เว้นแม้กระทั่งสมาชิกคนใหม่ เรื่องราวตำนานหลายอย่างของคนผู้เป็นรูปปั้นนี้คือศูนย์รวมของคนทั้งเผ่า รูปปั้นคือวิญญาณของเผ่าหลอมวิญญาณราชาแห่งเผ่าหลอมวิญญาณของพวกเขาบรรพชนของพวกเขา ผู้คนหลายล้านเทิดทูนสักการะมานานหลายปีทำให้รูปปั้นแฝงพลังอำนาจประหลาด มันทำให้การต่อสู้เป็นไปอย่างลื่นไหล บรรพชนจากไปแต่เราเชื่ออย่างหนักแน่นว่าบรรพชนจะกลับมาท่านบรรพชนจะไม่มีวันลืมเราตอนที่996มาถึงแล้ว เหล่าเซียนจำนวนมากรวมกันนอกทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกรอคอยการเปิดประตู เมื่อหลิงเทียนโฮได้ยินคำพูดชายชุดม่วงแววตาก็กระพริบปิติยินดี อย่างไรนักเขาก็ไม่ได้ถามเพิ่มเติมเขายึดตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดและมองไปยังวังวนเบื้องล่าง เมื่อไม่มีคนอื่นมาถึงหลิงเทียนโฮขมวดคิ้วถอนสายตามองค์ออกไปไกล ไม่ใช่เพียงแค่เขาเท่านั้นแม้กระทั่งชายชราบนน้ำเต้าก็ขมวดคิ้วเช่นเดียวกันเขามองออกไปในความว่างเปล่าราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่างมีเพียงเทียนหยุนเท่านั้นที่มีท่าทีเป็นปกติพลางรออย่างเงียบๆเวลาผ่านไปอย่างช้าๆเทียนที่กำลังรออยู่รอบด้านเริ่มค่อยๆพูดคุยกัน บางคนรู้เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นเป็นอย่างดีแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้ ทั้งหมดต่างสงสัยว่าพวกเซียนทรงพลังนี้กำลังรออะไร ขณะที่เสียงพูดคุยดังมากขึ้นเทียนหยุนพลันเงยศีรษะมองออกไปไกลเผยท่าทีวางอุบายเขาอยู่ที่นี่ผ่านไปไม่กี่ลมหายใจเทียนหยุนก็สังเกตบางอย่างได้ชายชุดม่วงมองออกไปไกลเช่นเดียวกันเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหวังหลินมาจากหลิงเทียนโฮแล้วจึงชื่นชมหวังหลินอยู่ในใจ คนที่สามารถทำให้เทียนหยุนรอนานเป็นคนสุดท้ายได้ต้องไม่อ่อนแอแน่นอน หลังจากชายชุดม่วงก็เป็นหลิงเทียนโฮชายชราบนน้ำเต้า หญิงวัยกลางคนสุดสวยและชายชุดดำที่ไม่กล้าเข้าใกล้ทั้งสี่คนมองออกไปไกลแทบในเวลาเดียวกัน หลังจากนั้นก็เป็นเซียนเฒ่าที่เหลือและเซียนคนอื่นๆเสียงหวีดหวิวประหลาดดังออกมาไกลค่อยๆจับความสนใจของทุกคน วินาทีต่อมาเหล่าเซียนทั้งหมดก็อ้าปากค้างเมื่อได้เห็นฉากที่น่าตกตะลึงเบื้องหน้า ยักษ์สูงมากกว่า1,000 ฟุตพุ่งเข้ามาทางนี้ เผ่ามันยักษ์เป็นพาหนะมีคนในฝูงชนจดจำยักษ์ตนนี้ได้ทันที นี่มันไม่ใช่เผ่ามันยักษ์ธรรมดาดูร่องรอยระหว่างคิ้วสิเขาเป็นเผ่ามันยักษ์สายเลือดราชวงศ์ มีเซียนหลายคนด้านนอกทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกพลันแจ้งให้ทราบและจดจำตัวตนของเล่จีได้ทันที ต้องเป็นเซียนทรงพลังยิ่งถึงเป็นเจ้าของพาหนะเผ่ามารยักษ์ได้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครกันเผ่ามารยักษ์สูง100 ฟุตนี้สามารถใช้ความสามารถสายเลือดได้แน่นอนพาหนะเองก็ทรงพลังยิ่งเซียนที่สามารถนั่งบนหลังมันได้ไม่ใช่คนธรรมดา ไม่จำเป็นหน้าบางทีคนที่มีมิตรภาพที่ดีกับเผ่ามารยักษ์ระดับบ่มเพาะจริงๆก็ไม่ต้องทรงพลังมากก็ได้การปรากฏตัวของพาหนะเผ่ามารยักษ์ได้เกิดคลื่นลูกใหญ่ท่ามกลางเหล่าเซียนโดยรอบและเริ่มพูดคุยกัน เมื่อพาหนะเผ่ามารยักษ์เข้ามาใกล้หลายคนพอจะเห็นว่าใครกำลังขี่มันอยู่เพียงแค่ชำเลืองมองก็ทำให้ทั้งหมดอ้าปากค้าง ตอนแรกพวกเขาเห็นสี่คนอยู่บนหลังพาหนะเผ่ามารยักษ์ทั้งหมดคือคนที่มีชื่อเสียงบนดาวเทียนหยุนสามพี่น้องเฉินสามพี่น้องเฉินต่างก็เป็นขั้นส่องสวรรค์ทั้งหมดและพวกเขาก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน บ่อยครั้งโจมตีพร้อมกับจนกระทั่งเซียนขั้นส่องสวรรค์ขั้นปลายยังต้องปวดหัวเมื่อต่อกรกับพวกเขาทำไมสามคนนั่นถึงอยู่บนพาหนะเผ่ามารยักษ์หรือพาหนะนี่จะเป็นของสามคนนั้น มีเซียนหัวโตอยู่ถัดจากพวกเขาด้วยเขาไม่ค่อยคุ้นตาแต่ก็เป็นขั้นส่องสวรรค์เช่นเดียวกันสี่เซียนขั้นส่องสวรรค์ ต้องกล่าวว่าหนึ่งในนั้นก็พอจะสร้างคลื่นลูกยักษ์กับเซียนส่วนใหญ่ที่นี่ได้แล้ว พวกเขามาด้วยกันต้องมีความลับบางอย่างซ่อนเอาไว้ เมื่อเหล่าเซียนเห็นคนบนหลังพาหนะเผ่ามารยักษ์ชัดเจนขึ้น การพูดคุยก็หยุดลงและทั้งหมดตื่นตะลึง แม้กระทั่งหลิงเทียนโฮและพรรคพวกก็ตกตะลึงสายตาแต่ละคนส่องประกายเจิดจ้า ขณะที่เล่จีเข้ามาใกล้พวกเขาก็ได้เห็นผู้อาวุโสชุดแดงด้านหลังสามพี่น้องเฉินและหัวโต ร่างกายใหญ่โตราวกับภูเขาเนื้อดูน่าตกตะลึง ระดับบ่มเพาะขั้นชำระสวรรค์ชั้นต้นแพร่กระจายออกมาสั่นสะเทือนความคิดทุกคนที่มีระดับบ่มเพาะต่ำต้อย เจ้าสายลมหวน เจ้าสายลมหวนมีชื่อเสียงมากรอบดาวเทียนหยุนพอเขาปรากฏตัวจึงมีหลายคนจดจำได้ ไม่คาดคิดว่าเจ้าสายลมหวนจะกลายเป็นผู้ช่วยของหวังหลิน ชายวัยกลางคนบนน้ำเต้าดวงตาส่องสว่างขึ้นเล็กน้อย หากเพียงแค่สามพี่น้องเฉินและเซียนหัวโตคงไม่เป็นภัยคุกคามพวกเขาได้แต่กับเจ้าสายลมหวนนั้นต่างกัน ด้านข้างเจ้าสายลมหวนคือสตรีคนสวยสายตาเต็มไปด้วยประกายแห่งปัญญา กลิ่นอายดุดันราวกับกรรไกรคู่ที่สามารถตัดสัมผัสวิญญาณที่ยื่นออกมาทั้งหมดได้ ชำระสวรรค์ชั้นต้นอีกคนเซียนรอบด้านกู่ร้องออกมาอีกครั้ง ทว่าด้านหลังสตรีชุดเงินออกไปไม่ไกล ร่างดือด้านของอถูหนานและท่าทางเยาะเย้ยดูถูกดูแคลนได้ทำให้เซียนรอบด้านตกตะลึงอีกครั้งเซียนขั้นชำระสวรรค์คนที่สามข้ารู้จักเขาเขาเพิ่งมีชื่อเสียงบนดาวเทียนหยุนซือถูหนานเจ้าตำหนักชมพู สตรีคนสวยขมวดคิ้วและเผยสีหน้ารังเกียจ แม้นางจะไม่ได้อาศัยอยู่บนดาวเทียนหยุนนางก็ได้ยินเรื่องราวอื้อฉาวอยู่บ้าง นางไม่เข้าใจว่าทำไมเซียนขั้นชำระสวรรค์อันทรงพลังถึงทำเรื่องแบบนั้นเทียนหยุนสงบนิ่งมองออกไปจนบอกไม่ได้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่สามเซียนขั้นชำระสวรรค์ก่อให้เกิดคลื่นลูกใหญ่กว้างใหญ่ยิ่งกว่าสี่เซียนขั้นส่องสวรรค์ สี่เซียนขั้นส่องสวรรค์และสามเซียนขั้นชำระสวรรค์ใครกันถึงมีความสัมพันธ์ได้เจ็ดคนนี้มาช่วยเหลือ เล่จีชะลอลงเล็กน้อยก่อนที่ร่างหวังหลินจะปรากฏเบื้องหน้าสายตาทุกคน เขาสวมชุดคลุมสีขาวหิมะเส้นผมพลิ้วไหวไปตามสายลมสายตาไม่แยแส ดวงตาแฝงดวงตะวันและจันทราพลางยืนสงบนิ่งสายตาเหล่าเซียนทุกคนรวมมาที่เขา วินาทีที่หวังหลินปรากฏตัวเซเบลดวงดาวบนไหล่ชายชุดม่วงพลันเงยศีรษะขึ้นทันที ในแววตาแห่งปัญญามีแสงประหลาดร่างสั่นเทาและกำลังจะเคลื่อนไหว หวังหลินมองออกไปด้วยรอยยิ้มพลางคำนับฝ่ามือให้ชายชุดม่วงชายชุดม่วงยิ้มออกมาและพยักหน้าก่อนจะวางความคิดไปบนเซเบลดวงดาวบนไหล่ เขาเลี้ยงดูมันตั้งแต่ยังเล็กและชอบมันจริงๆปฏิกิริยาอันประหลาดของมันตอนนี้ทำให้เขาสนใจ อย่างไรก็ตามขณะนั้นเจ้าเซเบิลดวงดาวดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติไม่แสดงอาการอันใดอีกทำให้ชายชุดม่วงรู้สึกงุนงง หวังหลินไม่เปลี่ยนสีหน้าท่าทางอันใดภายใต้สายตาของทุกคน เขาคำนับฝ่ามือให้แก่เทียนหยุนและคนอื่นๆก่อนจะเอ่ยเสียงคำนับเทียนหยุนเซียนกระบี่และเหล่าผู้อาวุโส การได้รับสารเชิญเกิดความล่าช้าข้าจึงสายไปเล็กน้อยหลิงเทียนโฮจ้องหวังหลินและในสายตามีร่องรอยความหวาดกลัวเขาไม่มีวันลืมเลือนลำแสงนั่นถ้าไม่ใช่เพราะเขาหลบหนีรวดเร็วและสังเกตได้ว่ามีลำแสงอื่นดูดซับพลังดั้งเดิมไปเพียงพอเขาคงไม่ได้ยืนที่นี่วันนี้ มุมมองที่เขามีต่อหวังหลินเปลี่ยนไปและไม่อยากไปล้ำเส้นหวังหลินเขายิ้มและส่ายศีรษะสหายเซียนหวังสุภาพไปแล้วไม่จำเป็นต้องเรียกข้าผู้อาวุโสหรอกแค่เรียกหลิงเทียนโฮก็พอ หลังเอ่ยขึ้นมาท่ามกลางเหล่าเซียนเกิดความโกลาหลมองไปหาหวังหลินด้วยสายตาไม่เชื่อหลิงเทียนโฮเป็นเซียนที่แข็งแกร่งมีชื่อเสียงเป็นอันดับสองรองเทียนหยุน มีน้อยคนที่คู่ควรจะถูกเขาเรียกว่าสหายเซียนเพียงแค่คำว่าสหายเซียนจากหลิงเทียนโฮก็ทำให้ความคิดจิตใจเซียนรอบด้านตกตะลึงได้แล้วเทียนหยุนมองหวังหลินตั้งแต่เริ่มต้นจนจบสีหน้าเขาไม่เปลี่ยนไปเลยราวกับเรื่องราวหลายเดือนก่อนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเขายักหน้าเล็กน้อยและเอ่ยขึ้นไม่เป็นไร หวังหลินหรี่สายตาพลางคำนับฝ่ามือและคารวะชายชราบนน้ำเต้าและหญิงวัยกลางคนสุดสวย จากนั้นยิ้มให้กับชายชุดดำไกลๆคำนับเป็นการทักทายชายชุดดำคำนับฝ่ามือให้หวังหลินเช่นเดียวกันแต่สีหน้ายังคงเยือกเย็น เมื่อทุกคนอยู่ที่นี่แล้วเช่นนั้นก็จะเปิดทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกเทียนหยุนโบกแขนเสื้อ ลำแสงเจ็ดสีรวมกันสร้างเป็นเหรียญขนาดเท่าฝ่ามือแต่เรืองแสงเจ็ดสี วิสัยทัศน์ทุกคนพร่ามัวด้วยแสงสว่างนี้เหรียญพลันพุ่งเข้าหาวังวน ครั้งนี้ไม่ใช่การเปิดทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออกแบบธรรมดา ดังนั้นปกติสายทานทรงพลังดึงสมบัติจากทุกแห่งหนกลับกลายเป็นเหรียญตกลงสู่วังวนปรากฏวังวนกลับด้าน วังวนกลับด้านนี้ขยายตัวอย่างรวดเร็วและเปิดหลุมดำขึ้นมา กลิ่นอายดินแดนวิญญาณปีศาจที่หวังหลินคุ้นเคยผุดออกมาจากภายใน เมื่อเปิดสี่ถ้ำเทพได้ถึงจะเปิดถ้ำที่ห้าได้ใช่ไหมข้าจะเข้าไปเป็นคนแรกแล้วจะรอฟังข่าวดีจากทุกคนเทียนหยุนปกคลุมตัวเองอยู่ในลำแสงเจ็ดสีพลางเข้าไปในหลุมดำพร้อมกับยืนอยู่บนตรีศูนย์ หวังหลินหวาดสายตาผ่านไปบนตรีศูนย์เขาสังเกตตรีศูนย์นี้ได้ มันมีกลิ่นอายอันคุ้นเคยออกมาซึ่งทำให้เขามั่นใจว่ามันคือสมบัติที่ตู่ซือหลอมขึ้น